วันนี้เราจะไปร้านขายส่งอุปกรณ์ทำเล็บ ร้านยามินทา
อะไรนะ
ย่านรามอินทรา
โอเค
ร้านเด่นร้านดัง ค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่ร้านคุณตูนนะคะ Nail by chiyanis ค่ะร้านอุปกรณ์ทำเล็บขายส่งนะคะย่านรามอินทรานั่นเอง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รบกวนให้คุณตูนช่วยแนะนำของในร้านหน่อยค่ะแล้วก็พิกัดร้านหน่อย
พิกัดร้านนะคะมาง่ายมากนะคะร้านอยู่ริมถนนรามอินทรานะคะซอยรามอินทรา67นะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามาเจอเลยนะคะแล้วก็ตั้งอยู่เป็นตึก2ห้องนะคะเป็นร้านสีขาวอยู่ด้านหน้าปากซอยเลยนะคะสำหรับบริการของร้านเราแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะที่เนี่ยจะมีบริการ consult เกี่ยวกับการทำเล็บนะคะแล้วก็มือใหม่ consult เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ครบวงจรเลยตั้งแต่ราคาปลีกไปจนถึงราคาส่งนะคะสำหรับช่างตั้งแต่มือใหม่ไปจนถึงมือโปรเลยก็คือมือใหม่เนี่ยสามารถขอคำแนะนำเราได้ตลอดเลยแล้วก็เร็วๆนี้นะคะก็จะมีการเปิดโรงเรียนสอนทำเล็บด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็คุณตูนก็เป็น ตัวแทนเนาะหนึ่งในตัวแทนของบาดาก้านะคะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าเราเห็นแบบศักยภาพของแบรนด์ว่าแบบคือเขาไม่ถึงราคามันจะสูงกว่าตลาดนะคะแต่ว่า
ก็
คือคุณภาพมันดีจริงๆแล้วแบบช่างสมัยนี้ไม่ได้ต้องการ ที่ราคาอย่างเดียวอ่ะจากการที่เราแบบ insert มาแบบเขาต้องการคุณภาพที่มาพร้อมกับราคาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งแบบบาราก้าก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้เป็นอย่างดีแล้วก็คือเราส่วนตัวตูนอะทนกระแสไม่ไหวจริงๆที่แรกจะไม่เอามาขายแล้วแต่ก็ทักไปหาเจ้าของแบรนด์นี่แหละค่ะว่าแบบมีไหมอะไรอย่างเงี้ยพอเราจะสมัครได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบได้คุยกับทางเจ้าของแบรนด์แล้วก็เอามาเป็นขายที่ร้านเนี่ยค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็มี ใบ certificate นะคะของบาดาก้า
อุ้ยน่ารักมากขอบคุณค่ะ
<laughs> Nail by chiyanis ค่ะ
น่ารักมากก็คือเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะมาซื้อได้ที่เนวาเชียนิดนะคะ
ค่ะ ใครอยู่ใกล้แถวนี้นะคะรามอินทราของเล่นเยอะมาก
โอเค จริงมาเลยค่ะ
ค่ะ